ผมเลยจะบอกด้วยผมจะบอกว่า
ว่าคุณชอบหยินเหรอใช่ปะ
<laughs> โอ้โหหลงตัวเองเนาะ
มันก็ดูกันออกอะเนาะ
กูเห็นแบบเขาอะเลยกูก็ไม่อยากจะพูดนะเว้ยบางทีอะแบบกูก็ไม่อยากให้เขาเศร้านะเว้ย ใช่ไงเพราะผมกลัวคำตอบไงผมก็เลยไม่อยากพูดไง <laughs> ทุกครั้งที่ผมไม่เคยบอกแบบบอกว่าผมจะไปไหนไปนี่ไปนั้นไปนี่อะว่าผมกลัวคำตอบอีกมุมหนึ่งไหม <laughs> อ๋อมึงจะไปแล้วเหรอแล้วของมึงสิ บอกกูทำเหี้ยอะไรเป็นไรเหรอ เขาไม่น่าเศร้าหรอกมั้งผมว่าเขาน่าจะแบบ strong อ่ะใช่ปะ stronger อะ stronger stronger เขาไม่น่าจะนั้นหรอกมั้งไม่ต้องบอกหรอกผมว่าแต่ก็สงสารอยู่นะถ้าไม่ได้บอกอะ แต่สงสารเขาเรื่องอะไรอะเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเรานะแต่ก็เรื่องเห็นใจนะสมมติว่าเบิกรถเลยครับเบิกรถเลย
ปะ เอ้ยเพิ่งฉีดยามาแป๊บหนึ่งตังค์หมด
<laughs> อืม
อะไรอ่ะทำท่ารออะไรอ่ะ แอคเนาะ แอคเกิน
มีคนงอมแน่ถ้าไม่บอก
ขับแล้วขับเลยขับเลยขับเลย
เอ้า ไม่หยินขับรถไม่เป็น
ขับแล้วขับเลยขับเลย
แล้วทำไมหยินต้องขับเนี่ยคุณหยินเป็นผู้หญิงนะ
ต่อยผมไม่ได้ผู้หญิงอะ
ฮัลโหล คุณ หยินเป็นผู้หญิงนะให้หยินขับรถได้ไงผู้ชายต้องขับรถให้ผู้หญิงหรือเปล่า ไปไหนนี่คุณแจ็คกี้คุณแจ็คกี้คุณแจ็คกี้อยู่เปล่าเหม่อเหรอเฮ้ยพี่หนวดมายัง
ว่าไงครับ
ไปไหนมาเมื่อกี้เรียกตั้งหลายเถื่อแล้ว
ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อย คุณดูเงียบๆนะวันนี้
เหรอครับ
ใช่ คุณดูแบบ คนน้ำเสียงคุณมันเปลี่ยนไปปกติคุณจะเกรียนๆอ่ะ
ทำไมอะ
ดูคุณนิ่งๆอ่ะดูคุณนิ่งๆแบบว่าเย็นชาแบบว่า หัวใจเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยคุณ เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนืออะ
ขนาดนั้นเลย
เฮ้อไม่ใช่พูดไปงั้นแหละให้มันดูเว่อร์ๆอะ ขับไปไหนเนี่ย
ไป
ไป
ไหนก็ได้ครับ
ขับให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แล้วทำไมขับไม่ได้คุณหญิงเป็นผู้หญิงนะเว้ย
ขับรถไม่เป็นครับ
โอ้โห ขับรถไม่เป็นไม่น่าใช่ละ
เมาที่อะไรไม่ได้เมาอะไรทั้งนั้นอ่ะน้องอู้
งั้นไม่ต้องขับงั้นจอดตรงนี้แหละ นี่
เมาอะไร น้องกูเมาเฉย เฮียเมาอะไร
นี่
เป็นไรครับเนี่ย
แป๊บนึงนะ1 นาที
เออเฮีย แฟนเรียกแป๊บนะโอเค สุดยอด มึงนี่มันตัวขัดขวางนะมึงนี่มันตัวขัดขวางความรักคนอื่นเขานะมึงเนี่ยมึงนี่มันตัวขัดขวางความรักของคนอื่นเขานะพวกมึงนะ เอ๊ะ เอ๊ะคนเขาจะแบบความลงความรักกันน้องคนเขาจะแบบมีสมงสวีทวีวิวอ่ะมึงนี่มันขัดขวางเก่งนะฮะ
คุณขับให้ก่อนได้ไหม
<laughs> หยอกหยอกหยอก
คุณแจ็คกี้ เฮ้ยเหม่อบ่อยจังอะ
<laughs>
ฮัลโหลเหม่อบ่อยจัง
ว่าไงครับว่าไง
เหม่อบ่อยจัง
ปกตินะ ผมไม่ได้ไปไหนนะ
ก็หยินเรียกหลายรอบแล้วไง หรือว่าไม่อยากคุยด้วย
ผมเลยจะบอกด้วย
บอกว่า
ผมจะบอกว่า
ว่า ว่า คุณชอบหยินเหรอใช่ปะ
<laughs> โอ้โหหลงตัวเองเนาะ
มันก็ดูกันออกอะเนาะ
ผมไม่ได้เมาอะไรทั้งนั้นน่ะมันเมาอะไรมันเหมือนคนเมาตรงไหนอะ
ใช่ไหม ใช่เปล่า ใช่ไหม
เออ
หายอีกละ คุณง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรอ่ะ
คุณดูแบบ alert เนาะวันเนี้ยมันเป็นไรครับเนี่ย
อ้าวก็เลยแต่ก็ตอนแรกก็อารมณ์ดีไงก็เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะไม่ได้หรอ หรือว่าต้องให้หยินแบบซึมซึมไหม
ไม่มันไม่มีใครเมาทั้งนั้นแหละครับน้องมันไม่มีใครเมาทั้งนั้นแหละครับพี่ไม่ได้ทำอะไรมาเลย มันก็บอกกูเมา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 ที่อะไรมันไม่มีใครเมาครับน้องชายเสียงปกติมากเลยเนี่ย
คุณ
ว่าครับว่าไง
อันนี้ คุณมีไปไหนต่อไหมอะเพื่อนหยินรวมแล้ว
ว้า
เดี๋ยวหยินไปเล่นธนาคารใหญ่ก่อนได้ไหม
ย ว้าย ผมก็จะต้องไปแล้วนะครับ
ไปไหนอะ เล่นธนาคารใหญ่เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวถ้างั้นเราก็ได้ตีกันนะดิใช่ป่ะ ห้ามตีหัวหยินนะโอเคไหม เดี๋ยวชะแวบไปดูก่อนว่าเขาอยู่กันเยอะเปล่า
เฮ้ย เฮีย กูเห็นแบบเขาอะเลยกูก็ไม่อยากจะพูดนะเว้ยบางทีอะแบบกูก็ไม่อยากให้เขาเศร้านะเว้ย แต่เขาก็อาจจะไม่เศร้าก็ได้นะเขาแบบอ๋อจะไปก็ไป จะไปไหนก็ไป ไป
คุณแจ็คกี้แต่คุณเงียบจริงๆนะวันเนี้ย เหมือนคุณไม่อยากคุยด้วยไม่อยากอยู่ด้วยอ่ะคุณ
แล้วคุณจะให้ผมเอารถไปใช่ไหม
เอาไปได้อันนี้รถหยินเอาไปได้
โอเคครับ
โอ้ยนี่เขาอยู่แลนด์กันนะเดี๋ยวหลังธนาคารใหญ่นะ
ครับผม
เอ๊ะว่างเปล่า
<laughs>
ว่างไหม
ช่วงนี้ก็ว่างแล้วครับ
งั้นหลังธนาคารใหญ่มารับด้วยนะ
บอยรีบมาจังอะ
อะไรนะครับ
ทำไมรีบมาจังอะ
พอดีแบบมีไฟครับมีไฟ
<laughs> ไฟที่ไหนไฟที่ตาวะ
<laughs>
<laughs> เขาก็รวยอยู่เนี่ยเขาขับ GTB เขาก็รวยอยู่เนี่ยใช่ปะ ไปครับน้องโอเว่นน้องชาย 50M แล้วเหรอเอาดีๆ บ้าไม่ถึงหรอกมั้ง 50M เลยเหรอเวอร์เกิน ขอโทษครับ ผมกำลังคิดวิธีที่มันเบาที่สุดอยู่ เอ้ยคุณครับ 5 gift sub นะครับผมพี่ซีดนะครับผมสวัสดีครับ โอ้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  ผมไม่รู้มันจะเปิดวันไหนอะแบบถ้าบอกวันสุดท้ายก็เหี้ยไปปะหรือเปล่าวะ รู้จักกันมาเป็นเดือนกูเจอกันไม่กี่ครั้งเองนะส่วนใหญ่ข้อความกูไม่ได้ตอบเลยนะ เฮ้ยเหี้ยลบเกียรติชิบหายเลยอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ด่ากูแบบไอ้คนเหี้ยทำไมมึงทิ้งผู้หญิงอย่างงี้ไว้ซ่า เฮ้ยเหี้ยมึงเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นหรือไม่ซ่า เนี่ยเดี๋ยวกูโดนด่าอีกไอ้เหี้ย